เคล็ดลับความสำเร็จคือลงมือทำนะครับ นะแล้วก็เราอยู่ใกล้กับคนสำเร็จ นะ เรียนรู้จากคนที่สำเร็จถ้าคุณอยาก นะครับสำเร็จเร็วๆรวยเร็วๆมีเงินมีอิสรภาพ ก่อนจะนอนครับดึกดื่นขนาดไหนผมต้องทาน บิสเลอร์ครับ ทานบิสเลอร์แล้วเป็นไงฮะรู้ไหมฮะ ทานบิสเลอร์แล้วก็จากงัวเงียงัวเงียเนี่ยนะฮะ ตื่นเช้ามา มันก็จะสดชื่นอารมณ์ดี นะฮะดูเขากินดูเขากิน เนี่ยกินแบบนี้ครับ อมไว้ใต้ลิ้นครับบิสเลอร์ ไม่ผ่านกระบวนการย่อยนี่คือนวัตกรรมนะครับซึมเข้าสู่ นะฮะเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดดำใต้ลิ้นเราเนี่ย นะทำงานได้เลยครับใครที่ปวดหัว ปวดท้องปวดประจำเดือนเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรก็แล้วแต่แนะนำเลยนะครับนะฮะอยากบำรุงสุขภาพอยากมีกำลัง อยากกินข้าวอร่อยอยากนอนหลับดีขับถ่ายสะดวกให้ทานบิสเลอร์ครับ เหมือนคนนี้เลยนะทานเลยครับแล้วคุณจะสุขภาพดี อ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ นะฮะอยากรวยอยากสำเร็จนะครับจงไปเรียนรู้กับคนที่รวยคนที่สำเร็จครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ